สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับคลิปนี้พี่โอ ตั้งใจที่อยากจะคุยถึงเรื่องนี้มากครับหนึ่งปีรักของฉันหนึ่งวันฝันของเธอเนื่องจากว่าพี่โอชอบสองคนนี้มากเลยสวี่กวางฮั่นเนี่ยเราได้ดูหนังเรื่องรักเรายังคิดถึง สิบแปดคูณสอง อะไรนะ Youth Youth ภาษาอังกฤษจำไม่ได้แล้วก็เป็นหนังที่ร่วมกันระหว่างไต้หวันกับญี่ปุ่นอันนี้เมื่อปีที่แล้วโอ้โหซาบซึ้งโรแมนติกมากเป็นพระเอกไต้หวันแล้วก็ไปตามหารักแท้ ตามหาอดีตรักแท้ที่ญี่ปุ่น ก็มีฉากที่พี่โอประทับใจมากนะครับฉากฤดูหนาวตอนนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยกำลังอยู่ในฤดูหนาวพอดีเข้าบรรยากาศมากถ้าเอากลับมาฉายตอนนี้นะแล้วต่อด้วยเรื่องนี้รับรองว่าคุณผู้ชมน่าจะฟินแน่ๆและหนังไต้หวันเนี่ยเวลาทำโรแมนติกแล้วเขาสุดๆไปเลยครับสุดๆโดยที่เราไม่ต้องคิดถึงอะไรอย่างอื่นพี่โอเคยชื่นชอบโดยที่ให้สิบคะแนนเต็มมาแล้วกับหนังไต้หวันประเภทโรแมนติกอยู่เรื่องหนึ่งถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับชื่อเรื่องว่าภารกิจรักด้ายแดงที่จริงแล้วตั้งแต่ช่วงทำ YouTube มานี่เพิ่งจะทำคุยถึงหนังไต้หวันน่าจะยังไม่ถึงสิบเรื่องนะครับเท่าที่จำได้ก่อนที่พี่โอจะบันทึกคลิปนี้พี่โอย้อนดูข้อมูลใน YouTube ของตัวเองเมื่อห้าปีที่แล้วมีเรื่องคำสาปสะพานเฮี้ยนอันนั้นก็เป็นหนังสยองขวัญสนุกๆก็ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่เมื่อแล้วก็เรื่องนี้มีมีภาคสองในอีกสามปีต่อมาชื่อโรงเรียนผีเฮี้ยนหรืออะไรประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจ ภาคสองภาคสองจำไม่ค่อยได้แล้ว แล้วก็ถัดจากนั้นสองปีเลยถึงจะมามีเรื่อง ภารกิจรักด้ายแดงสามปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปีที่แล้วมีเรื่องนี้แหละ สิบแปดคูณสอง ของพระเอกสวีกวางฮั่นกับเรื่องโรงเรียนผีเฮี้ยนมาปีนี้หนังไต้หวันเข้าเยอะมากปีนี้ไม่ใช่แค่ไต้หวันทั้งจีน ปกติจีนแผ่นดินใหญ่ฮ่องกงไต้หวันรวมกันสามพื้นที่เนี่ยพี่โอไม่กล้าเรียกเป็นประเทศนะครับ สามพื้นที่นี้รวมกันน่าจะได้ยี่สิบกว่าเรื่องปีนี้เราน่าจะมีการจัดอันดับหนังจีนในดวงใจนะครับโดยรวมรวมทุกพื้นที่ไว้ด้วยกันเรื่องนี้อาจจะติดหรือไม่ติดก็ไม่รู้นะแต่ว่าพี่โอบอกได้เลยว่าสองคนนี้ มาแสดง รับรองว่าคะแนนไม่น้อยแน่ถึงแม้ว่าเรื่องเรื่องเรื่องจะเนื้อเรื่องจะเอ๊ะขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับก็อย่างที่พี่โอพูดไปในคลิปสั้นว่าเรื่อง นี้เนี่ยดูแล้วถ้าคนที่มีความโรแมนติกเป็นคนที่อินกับความรักเป็นคนที่ คือจะบอกว่า ไม่อยากจะพูดคำที่ ออกในแง่ลบนะครับพูดคำในแง่บวกแล้วกันเป็นคนที่มีความสุขกับ ความโรแมนติก และดูเรื่องนี้น่าจะอินกับความรักที่ต่างกันสุดขั้วสุดสุดขั้วเลยของเขาและเธอนะครับเดี๋ยวจะพูดเรื่องย่อคลิปนี้อาจจะเป็นจำเป็นจะต้องขอสปอยเนื่องจากว่าคุณผู้ชมหาชมเรื่องนี้ได้ยากมากเข้าฉายแค่ไม่กี่สาขาในประเทศไทยเท่านั้นนะครับหรือไม่ก็บางท่านที่เปิดคลิปนี้ส่วนใหญ่เปิดคลิปนี้น่าจะได้ดูเรื่องนี้แล้วแล้วก็จะมาหาว่าพี่โอมีใจตรงกันหรือหรือหรือไม่หรือไม่บางท่านดูแล้วไม่ชอบเลยก็จะมาฟังว่าพี่โอไม่ชอบตรงกันหรือไม่ก็มีทั้งสองอย่างพี่โอทั้งชอบส่วนที่ชอบคือส่วนของพระเอกนางเอกนะครับส่วนเนี้ยทำให้คะแนนเรื่องนี้ออกมาสูงแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของเนื้อเรื่องส่วนของเหตุผลของความเชื่อความเป็นไปได้อะไรพวกนี้พี่โอเอะทั้งเรื่องครับอ่ะนางเอกก่อนนางเอกหยวนหยวนหลี่หนินหยวนหลี่หลินปีนี้เราก็เพิ่งได้เจอเมื่อสองเรื่องที่แล้วเรื่องสองเรื่องที่แล้วเรื่องอะไรเอ่อ หนังสยองขวัญเรื่อง เรื่อง คำสาปเสื้อกันฝนครับ Haunted Mountain คำสาปเสื้อกันฝนก็ฉายปีนี้นะครับปีนี้หนังไต้หวันเยอะก่อนหน้านี้ก็มีหนังที่ เอส เอฟ เอ่อ Exclusive เรื่อง โน้ตหัวใจนายวงโยไม่ฉายเมเจอร์นะครับส่วนเรื่องนี้น่าจะฉายทั้ง สองสาม เครือ เฮาสามย่านด้วยมั้งพี่โอได้รับเชิญจากสหมงคลฟิล์มมงคลเมเจอร์มงคลภาพยนตร์นะครับไปชมหนังเรื่องนี้แต่ว่าพอมาดูมาดูโลโก้เนี่ยไม่ใช่ของหนังมงคลก็คือมงคลอาจจะรับหน้าที่ช่วยชวนไปดูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นหนังของค่ายไหนเข้าฉายตั้งแต่วันที่หกพฤศจิกายนนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เขาจัดรอบสื่อวันที่สามแล้วพี่โอไปที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยวันนั้นฝนตกหนักมากเป็นวันพายุเข้าเป็นวันเหมือนกับวันโลกาวินาศพี่โอลงรถที่แพลตินัมแต่ไม่สามารถเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์ได้เพราะว่าฝนแรงสุดๆก็เลยไม่ได้ดูพลาดไปพลาดพลาดครั้งนั้นความเสียหายร้ายแรงนะครับเพราะว่าความพลาดครั้งนั้นเนี่ยทำให้กว่าจะได้ดูเรื่องนี้เนื่องจากว่าพอหนังฉายจริงสามวันต่อมาเนี่ยหาดูยากมากแล้วเราพอหาดูยากเราก็ต้องดูเรื่องอื่นที่ดูง่ายไปก่อนในที่สุดก็ได้ดูเป็นสุดท้ายที่เมเจอร์รังสิตก็ต้องขอขอบคุณเมเจอร์รังสิตไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับเรื่องนี้น่าจะยังหาดูได้อยู่ใครที่อยากจะชมก็ไปรีบหน่อยนะครับแต่ใครที่ฟังพี่โอแล้วคิดว่าไม่อยากชมก็ไม่ต้องข้ามไปก็ได้ หนังเหมาะกับคนที่ชอบความโรแมนติกและเหมาะกับคนที่ชอบพระเอกนางเอกคู่นี้เท่านั้นครับก็จะพูดถึงเรื่องย่อเลยก็แล้วกันเรื่องย่อคือสอง ดินแดนมหัศจรรย์เนี่ยเป็นโลกที่น่าจะไม่ใช่โลกของเราก็ไม่ใช่แหละเป็นโลกในจินตนาการโลกนี้น่าจะเป็นโลกแบนเพราะว่ามีกำแพงกั้นนะครับมันกำแพงกั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่ารอบโลกเขาบอกว่า พื้นดินพื้นแผ่นดินเนี่ยมีแค่สองฝั่ง กลางๆเป็นน้ำแล้วก็มีกำแพงกั้นเกิดเหตุการณ์ แรงโน้มถ่วงพายุแผ่นดินไหวอะไรก็ไม่รู้เกิดภัยธรรมชาติที่ วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้แล้วพี่โอฟังฟังฟังคำอธิบายเขาช่วงต้นก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดได้อะไรยังไงมันทำให้แผ่นดินข้างหนึ่งเนี่ยมีแรงโน้มถ่วงมากอีกข้างหนึ่งมีแรงโน้มถ่วงน้อยไอ้ข้างที่แรงโน้มถ่วงมากเนี่ยเวลามันจะเดินช้ามากนั่นคือฝั่งของผู้หญิงเขาเรียกว่าฝั่งรุ่งอรุณส่วนฝั่งนี้เรียกว่าฝั่งนิรันดร์กาลนะครับอันนี้แปลเป็นภาษาไทยแล้วแต่พี่โอดูซาวด์แทร็กนะ ฝั่งผู้หญิงเดินช้ามากเวลาของฝั่งนี้หนึ่งวันจะเท่ากับเวลาของฝั่งนี้หนึ่งปี โอ้โหแล้วสองคนนี้มาเจอกันได้ยังไงมารักกันได้ยังไงแล้วจะครองคู่กันได้ยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นจินตนาการซึ่ง เหนือความคาดหมายไม่เคยมีหนังเรื่องไหนใช้พล็อตแบบนี้มาก่อนพล็อตที่พระเอกอยู่ เออเวเวลาสองคนเดินช้าเร็วต่างกันเราอาจจะเจอเคยเจออิลมาเรนะครับหนังเกาหลีแล้วมีเวอร์ชันภาษาไทย The Lake House Sandra Bullock Keanu Reeves อันนั้นเวลาอ่าคิดถึงวิทยาด้วย เวลานั้นเวลาต่างกันมันเรื่องเดียวกันอยู่ <laughs> เวลาต่างกัน คนละคนละปีแล้วก็มาติดต่อกันผ่านสื่อสื่อหนึ่งประมาณว่าตู้จดหมายอะไรประมาณนี้แต่ มันก็มีอีกบางเรื่องที่เวลาผันผวนคือเรื่อง เรื่องอะไรนะ เรื่องญี่ปุ่นพี่โอจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วที่เวลาของผู้ชายเดินไปข้างหน้าเนี้ยเวลาของผู้หญิงเดินกลับสวนกลับมาอย่างเงี้ยแล้วก็วันแรกของผู้ชายคือวันสุดท้ายของผู้หญิงแล้วก็ค่อยๆมาเจอกันตัวนี้แต่ในที่สุดก็ต้องจากกันโอ้โหซับซึ้งโรแมนติกมากอันนั้นถึงเราจะไม่เชื่อในเหตุผลไม่เชื่อในความเป็นไปได้แต่ว่าเราอินครับพี่โอพี่โอนี่อินแต่เรื่องเนี้ยพี่โอบอกตามตรงว่าพี่โอไม่อินเลย ไม่อินเลยพี่โอดูการแสดงของสองคนนี้แล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขแล้วก็ส่วนอื่นๆพี่โอเอ๊ะหมดเลยมันเอ๊ะตั้งแต่ว่าเออเขา เขาเขาตั้งเงื่อนไขอย่างนี้เงื่อนไขว่าเวลาของผู้ชายเดินเร็วมากคือสามร้อยหกสิบห้าวันของผู้ชายมันจะเท่ากับหนึ่งปีของผู้หญิงเพราะฉะนั้นผู้ชายจะเกิดและตายในเวลาที่ผู้หญิงมีอายุได้ไม่ถึง สองเดือนนะครับภายในสองเดือนเนี่ยผู้ชายคนนี้เกิด จนตายเลย ถ้าถ้าถ้าต่างคนต่างอยู่ในโลกของตัวเองนะแต่เขาก็มาเจอกันเขาเจอกันเพราะความเอื้อเฟื้อของฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งคนรวยรวยมากเราจะเจอหนังที่แบ่งคนเป็นสองฝั่งอย่างนี้หลายเรื่องนะครับเรื่อง Oblivion Tom Cruise ก็เหมือนกันเรื่องเอ่อ Total Recall เวอร์ชัน Colin Farrell ก็เหมือนกันที่ ที่โลกเราจะมี คนจนคนรวยแล้วมีเรื่องอะไรอีกอลิต้าเรื่องโอ้เยอะแยะเยอะแยะครับที่คนรวยกับคนจนคนมีฐานะแตกต่างกันแล้วจะมาพบมารักกันมันก็เกิดเป็นอุปสรรคแค่นี้เรื่องถ้าพล็อต หรือเงื่อนไขของหนังมันมีแค่นี้มันก็สนุกแล้วแต่เนี่ยมันไปทำให้เรื่องมันยากขึ้นไปอีกตรงที่เวลาเดินไม่เท่ากันนะผู้ชายอายุสิบสามมาหลงรักผู้หญิงอายุยี่สิบแปด อันนี้เปโดแล้วนะครับผู้หญิงแต่ในหนังก็ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงมีความเสน่หากับผู้ชายในวัยเด็กนะอันนี้ก็คือยังยังยังไม่ถือว่าพรากผู้เยาว์เท่าไหร่และในขณะนั้นผู้ชายก็โตขึ้นพอโตขึ้นในในในแผ่นดินของผู้ชายเนี่ยก็พ้น พ้นสภาพผู้เยาว์แล้วอ่าทีนี้ก็เริ่มรักกันได้แล้วแต่ผู้หญิงจะมาหลงรักผู้ชายในช่วงเวลาแค่ไม่กี่วันอย่างนั้น ได้อย่างไรอันนี้คุณผู้ชมไปดูในเรื่องเองส่วนผู้ชายเนี่ยผู้หญิงเข้ามา ทุกวันทุกวันของผู้หญิงคือทุกปีของผู้ชายเพราะฉะนั้นปีหนึ่ง ผู้ชายได้เจอผู้หญิงแค่ครั้งเดียวนะครับเจอได้ครั้งเดียวแต่โอ้ความรักความผูกพัน ครั้งเดียวนี้ไม่รู้ว่ากินเวลากี่วันความรักความผูกพันมันยืดยาวจนถึงขนาดนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องสุด แล้วแต่คนเฉพาะคนโรแมนติกเท่านั้นถึงจะเข้าใจนะครับพี่ส่วนพี่โอเอะอยู่ ก็ ผู้หญิงจะต้องเดินทางไปในแผ่นดินของผู้ชายเพราะว่าฝั่งนี้ยากจนมากฝั่งนี้ร่ำรวยฝั่งนี้ยากจนแล้วผู้หญิงเป็นหมอก็เลยไปปฏิบัติการภารกิจที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ทั้งหลาย โอ้โหนี่พี่โอพูด สิบนาทีแล้วครับ ขออีกแป๊บเดียว อ่ะคุยต่อเรื่องเอ๊ะเนี่ยคือผู้หญิงฝั่งนี้ฝั่งรวยอันนี้ฝั่งจนนะครับฝั่งจนแรงโน้มถ่วง สูงเออแรงโน้มถ่วงต่ำสิแรงโน้มถ่วงต่ำที่ว่าคือถ้าไม่ใส่กำไลข้อเท้าไม่ใส่เหล็กไม่มีเหล็ก กำไลข้อเท้าที่เป็นเหล็กติดตัวเนี่ยตัวจะลอยนะครับเหมือนอยู่บนดวงจันทร์ส่วนฝั่งนี้หนักคนทางนี้จะไปฝั่งนี้ก็จะต้องหนักเดินหนักมากส่วนฝั่งนี้มาทางนี้ก็ตัวลอยเลยอะไรประมาณนี้ฝั่งนี้รวยฝั่งนี้จนฝั่งนี้เป็นฝั่งคนงานเป็นฝั่งโรงงานส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งอยู่ดีกินดีนะครับก็ฝั่งนี้ไม่มีหมอขาดแคลนหมอส่วนหมอฝั่งนี้อันนี้มาละเอ๊ะข้อแรกหมอฝั่งนี้มาให้บริการคนจนฝั่งนี้นะครับ แต่มาได้แค่ปีละครั้งเพราะว่ามาวันหนึ่งเนี่ยต่อให้มาทุกวันก็แล้วแต่ต่อให้มาทุกวันแต่ก็มาเจอคนฝั่งนี้แค่ปีละวันเพราะว่าฝั่งนี้กินเวลาเป็นปีเลย นะครับมาพอเข้ามาฝั่งนี้แล้วก็ตกอยู่ในเวลาของฝั่งนี้ อยู่ไปกี่วันก็แล้วแต่แหละแต่ก็แค่ไม่กี่วันก็กลับไปก็เหมือนกับเวลาเดิมไม่ได้ต่างกันอะไรเท่าไหร่ของฝั่งตัวเอง แล้วก็มาเจอกับเด็กผู้ชายคนนี้ที่มีอายุสิบสามตอนนั้น ก็เด็กผู้ชายชอบอันนี้ที่พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วว่าเปโดไม่เปโดนะครับพี่โอก็ได้แต่สงสัยว่า มาฝั่งนี้แล้วมีชีวิตอยู่ฝั่งนี้ได้แค่ปีละไม่กี่วันแล้ววันอื่นๆที่เหลือเนี่ยคนพวกนี้เขาไม่ต้องการหมอหรอกหรือ แล้วเขาทำยังไงแล้วโรงพยาบาลของฝั่งนี้มีฝั่งเดียวคนฝั่งนี้ก็ตั้งมากแล้วฝั่งนี้มีโรคมากเพราะว่ามีโรงงานมีสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีต้องการหมอมากแต่มีโรงพยาบาลโรงเดียวแล้วหมอฝั่งนี้ สั่งร่ำรวยเนี่ยมาไม่ได้เอายงเอาอยู่ยาอะไรมาเลย มาบอกให้พระเอกซึ่งตอนนั้นเป็นเด็กขี้ขโมยไปขโมยจากโรงพยาบาลซึ่งมีอยู่โรงพยาบาลเดียวที่นี่ ทำไมหมอฝั่งนี้ไม่ไม่ขนวัสดุอุปกรณ์อะไรมาให้ทั้งๆที่เรือก็กว้างเอ้ยเรือกว้างๆเนี่ย บางทีเดินเรือนะ ขนคนมาได้เป็นสิบคนพอพระเอกจะไปหาผู้หญิง บอกว่าไปได้แค่คนเดียว ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแล้วตอนที่พระเอกไปหาผู้หญิงเพราะว่าน้องพระเอกป่วยจะตายอยู่แล้ว แล้วคนเรือบอกว่าไปได้แค่คนเดียวไปได้แค่คนเดียวทำไมไม่เอาคนป่วยไป ทำไมเอาพระเอกไปซึ่ง แล้วพระเอกก็เลือกที่ตัวเองจะไปไม่ไม่คนคนเรือไม่ได้เลือกพระเอกเลือกแค่ตัวเองไปเพราะพระเอกต้องการเจอผู้หญิงไม่ได้ห่วงน้องที่จะกำลังจะตายเลย แล้วก็รู้อยู่ว่าไปฝั่งนี้ถ้าติดอยู่ฝั่งนี้แล้วจะกลับมาหาน้องไม่ทันพี่โอไม่เข้าใจจิตใจของพระเอกฝั่งนี้คือเห็นแก่ตัวมากคือเห็นเห็นแก่ความอยากเห็นผู้หญิงมากจน ไม่สนใจครอบครัวตัวเองที่ มีอยู่ไม่กี่คนทั้งๆที่ผู้หญิงคนนี้ตัวเองเจอแค่ปีละครั้งปีละวันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ความแตกต่างมันมากคือเงื่อนไขของหนังมันมันทำให้ความแตกต่างมากจนหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่น่าเป็นไปได้แล้วคนแต่งคนเขียนบทเองก็หลงวันหลงวันตัวละครซึ่งเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นคนที่ฉลาดมีความรู้จากฝั่งนี้ทั้งนั้นเลยเข้ามาอยู่ฝั่งนี้แล้วกลับคิดหลงวันได้ทั้งทั้งที่ตัวเองคือเป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะแต่พอมาฝั่งนี้แล้วติดในพายุแล้วเขาบอกว่าโอ๊ยกว่าจะกลับได้อีกเป็นเวลาสิบวัน สิบวันของฝั่งนี้มันเทียบเท่ากับไม่ไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาทีของฝั่งนี้เองแล้วตัวละครหนึ่งก็พูดว่าอ้าวนี่เราจะต้องติดอยู่ฝั่งนี้เป็นสิบสิบปีเลยเหรอ ก็คือเข้าใจว่าถ้ากลับไปอยู่ฝั่งนี้จะเป็นอีกสิบปีของฝั่งนี้ ซึ่ง ที่จริงจะติดอยู่ฝั่งนี้นานขนาดไหนมันก็ไม่มีปัญหาเพราะฝั่งนี้เวลาเดินช้ามากมันก็เหมือนกับไม่ได้ดูโดราเอมอนนะโดราเอมอนไปในอนาคตหนึ่งปีแล้วก็ย้อนกลับมาในเวลาเดิมได้นะครับก็คล้ายๆกันเพราะว่ามันมาฝั่งนี้นานเท่าไหร่ก็ไม่ได้กินเวลาของฝั่งนี้เลย แล้วการเดินทางข้าม คือ คืออันเนี้ยจะเดินทางได้เฉพาะช่วงเช้าช่วงรุ่งอรุณที่ ที่ม่านกำแพงกำแพง Attack of the Titan คิดถึง Attack of the Titan มาก คนละฝั่งนะครับ ผู้คนตัวหนักต่างกันก็ ก็เดินทางได้ตอนเช้าเท่ากับว่าคนนี้จะเดินทางได้ทุกเช้าแต่ครั้งนี้จะเดินทางได้ปีละครั้งถ้านอกเหนือจากนั้นแล้วความร้อนมันจะแผดเผา แผดเผาตัวมากและไอ้ช่วงเดินทางผ่านความร้อนมันจะมีช่วงที่พระเอกเลือกเดินทางผิดเวลานะครับ ช่วงเดินทางผ่านความร้อนนี้ แทนที่จะเก็บตัวคือจะหาอะไรห่อตัวฟงฟอยหรือ <laughs> ฟอยเดี๋ยวไม่นะครับ จะซ่อนตัวอยู่ในเรือจะมีอะไรกั้นซะหน่อยเรือก็เรือกระจอกกระจอก เรือเรือประมงธรรมดานะครับกลับมานอนแผ่กลางแดดให้แดดเผาแผ่กลางแดดให้ กลางแจ้งกลางกลางกลางลำเรือ กลางแจ้งไม่ได้อยู่ในหลังคาให้ความร้อนเผาซะงั้น ก็เป็นสิ่งที่พี่โอก็แปลกใจอีก แล้วมีอีกหลายเรื่องหลายเอ๊ะมากเอ่ออีกเอ๊ะหนึ่งอีกเอ๊ะหนึ่งขอขอขั้นอันนี้ก่อนพี่โอเอ๊ะตั้งแต่แรกแล้ว ฉันชอบดอกไม้ดอกไม้ขึ้นอยู่ฝั่งนี้ดอกไม้มากดอกไม้ชนิดนี้ฉันชอบมากเลยเพราะว่าเป็นดอกไม้ที่หายากที่สุด เมื่อหายากที่สุดแล้วฉันก็จึงเด็ดเด็ดมัน เด็ดมันแล้วต่อมาผู้ชายก็ช่วยเด็ดเด็ดยังดีนะอันนี้ตรงนี้พี่โอเกือบจะหักคะแนนเยอะแล้วนะว่าเพราะว่าพี่โอเป็นแฟนคลับน้องอเล็กเรนเดลนะครับรักรักโลกรักธรรมชาติคือเรารักธรรมชาติแต่เรากลับเด็ดธรรมชาติออกมาจากที่ของมันน่ะ คือรักดอกไม้ก็ต้องให้ดอกไม้อยู่ตรงประจำที่อยู่ประจำต้นสิไม่ใช่เด็ดออกมาแล้วเด็ดเด็ดทุกวันเลยแล้วมีการทวงถามว่าอ้าววันนี้ไม่มีดอกไม้มาฝากฉันเหรอ อย่างนี้อีกยังดีที่ สุดท้ายแล้วพระเอก ปลูกต้นปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับเป็นเป็นสวนเป็นอะไร เป็นสวนของตัวเองเอออันนี้ยังพออภัยให้ได้ตรงนี้ไม่หักคะแนน <laughs> ส่วนอื่นๆที่ผมพี่โอเอ๊ะไปทั้งหลายเนี่ยพี่โอหักไปสามคะแนนเลยนะครับรวมถึงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นสองคะแนนนี้ให้พระเอกเอ่อเจ็ดคะแนนให้พระเอกนางเอกเท่านั้นครับกำกับโดย กงเจ้าผิงภาพยนตร์โดยจางอ้ายเจียพี่โอสงสัยว่าคำว่าภาพยนตร์โดยมันไม่ได้หมายความว่ากำกับโดยเหรอ <laughs> ถึงมีสองชื่อนะครับสองคู่นี้เออสองคนนี้เข้ากันดีมากส่วนคนอื่นๆก็ เป็นตัวประกอบจะบอกแล้วว่าหนัง โรแมนติกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันแค่สองคนคนอื่นๆเป็นตัวประกอบหมดต่อให้เป็นครอบครัวญาติพี่น้องก็แทบไม่มีความสำคัญนะครับพี่โอไม่ค่อยชอบการดำดิ่งในความรักอย่างนี้เลย รักตัวเอง รักตัวเองมากกว่าไม่ได้รักฝ่ายตรงข้ามด้วยซ้ำรักตัวเองถึงขนาดทิ้งญาติพี่น้อง อะไรอะไรได้ถึงขนาดทิ้ง ทิ้งทุกอย่างของตัวเองได้เพื่อ เพื่อสนองความต้องการของตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่พี่โอไม่ชอบจากหนังเรื่องนี้ดูแล้วก็ไม่อินนะครับก็ชอบแค่ตัวพระเอกนางเอกยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่พี่โอสงสัยและมีความขัดใจในเรื่องนี้มาก ถ้าพี่โอนึกอะไรออกเพิ่มเติมก็ทำเป็นคลิปสั้นตามหลังก็แล้วกันนะครับมีเรื่องที่อยากพูดถึงเรื่องนี้ก็มีประเด็นที่อยากพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะก่อนที่จะจบคลิปนี้ YouTube บอกว่าให้พี่โอ ขายสินค้าได้ พี่โอก็จะขอนำเสนอ เซราวีครับพี่โอตอนนี้อยู่บ้านก็เลยใช้เป็นประจำเนี่ยเพิ่งจะใช้อาบน้ำแล้วก็อันนี้ทาหน้านี้ทาตัวนะครับโอ้ดีมากรู้สึก ชุ่มชื้นอ่อนเยาว์ <laughs> พี่โอไม่สามารถพูดสรรพคุณเกินจริงได้เพราะจริงๆแล้วพี่โอก็พูดไม่เก่งนะครับบอกแค่ว่าเราใช้ประจำแล้วเรารู้สึกดีเท่านั้นเองครับก็คุณผู้ชมสามารถกดที่จะสั่งซื้อได้ ถ้าคุณผู้ชมซื้อโดยที่ผ่านลิงก์ของพี่โอก็เท่ากับว่าช่วยให้พี่โอเจริญก้าวหน้าในการเป็น ครีเอเตอร์นะครับก็จะมีรายได้จากค่านายหน้าถ้าคุณผู้ชมซื้อสินค้าเหล่านี้หรือไม่ก็คุณผู้ชมกดลิงก์นี้ไปแล้วไปดูสินค้าอื่นๆโดย เข้าทางช่องทางของพี่โอก็ได้เช่นกันครับก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และมงคลเมเจอร์ไว้ณโอกาสนี้ครับ สวัสดีครับเสื้อพิธีกรชายจากมงคลเมเจอร์ด้วย